นี่คือดอกข่าอ่อนนะทุกคนนะ ข่าที่ไหนกำลังออกดอกกันบ้าง นี่ ก็น่าจะดอกพร้อมๆกัน ไหนมีใครชอบกินดอกข่าเหมือนกันบ้างไหม <laughs> ต้องถามแบบนี้ เออ เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบมากนะ ทานกับ น้ำพริกปลาทู ทานกับน้ำพริกปลาทู ทานแบบทานสดนะทุกคน ทานแบบนี้แหละ ก็ จะออกเผ็ดๆร้อนๆนิดนึง ก็ออกฤทธิ์เป็นยา นี่ดอกอ่อนๆนี่เก็บเลย นี่กินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยมากนะทุกคนนะ ถ้าแก่ขึ้นไปหน่อยก็ต้องได้ใช้ เอ่อ เขาอะไรคมเขี้ยว <laughs> กันนิดนึง <laughs> สรรพคุณไปหาเอาเด้อ ไม่รู้แต่มันกินอร่อยดีก็เลยชอบ <laughs> นี่ หากินได้ง่ายๆ ผักบ้านเรา ผักปลูกวะ ปลูกทิ้งไว้ข้างรั้ว ก็เวลาอยากกินข่าอ่อนก็ ก็งัด อันนี้เป็นข่าตาแดงนะ ข่าโบราณโบราณเลยแหละ ข่าตาแดง เราอยากกินข่าอ่อนแล้วก็มางัดรอบๆกอ แต่ว่าดอกเนี่ยก็เก็บกินง่ายหน่อย กินได้นะ กินได้ ต้องบอกทุกคน หลายคนแบบปล่อยทิ้ง ปล่อยแก่ทิ้งอะไรเงี้ย แต่ลองดู ถ้า ไอ้ดอกแก่เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าดอกอ่อนนะ นี่หาเก็บดอกอ่อนๆแบบนี้ทุกคนนะ นี่ กินกับน้ำพริกปลาทูสุดยอดเลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยลองเอาไปลองดูนะ นี่